โอเคผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้มันจะเป็นการเทปูนนะผมแล้วก็จะไปเอา อ่าเอาของมานะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลุยกันเลยครับผมมา โอ้วุ้นลุยกันเลยลุยกันเลยครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะเทปูนแล้วก็ไปเอาของมานะครับ ไปไปไปซื้อไปไปซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ หรือไม่หรือหรือยกอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเอาแมคโครไป อ่าไปยกไอ้ตัวนั้นออกดีกว่าตัวกระจกตัวกระจกนะผมไปเดินไป เอาเดินผิดอีกโอ้โหเว้ย เดินมาผมเดินมานะอันนั้นมันก็เทอยู่นะระหว่างที่เราเดินเนี่ยมันก็เทอยู่นะครับ ชนหรือเปล่าชนหรือเปล่าไม่ชนนะไม่ชนนะ ว้าโอเคไม่ชนหรือเปล่าฝั่งนี้ไม่ชนก็โอเคกว้างอยู่ นะครับผมกว้างอยู่กว้างอยู่แวบอ่า อ่ามานี่มานี่มานี่เอาตัวกระจกรองเอาตัวกระจกรองแล้วก็มานี่ขยายมานี่เอาตัวกระจกก็มีปูนอยู่นี่หว่าเออ ผมลืมเลยนะผมลืมเลย จ้วงเออนั่นแหละเออนั่นแหละ อ่าไอ้ไอ้นี่ก็ขยายด้วยไอ้นี่ก็ขยายด้วยเออไปฝั่งนู้นหน่อยดิ เอ๋ อือช่วยกันช่วยกันทำมาหากินหน่อยดิช่วยกันทำมาหากินครับผม ครับช่วยกันทำมาหากินนะครับตื่นเดินเดิน โอเค ว้าวโอเคหมดสักทีเถอะพี่โอ้ย มันก็ไม่ไหลแบ่งกันไปเนาะเออเรียบร้อยครับผม ครับเดี๋ยวเอาตัวกระจกไปวางไว้ตรงนู้นครับผม คือโอเคไป โอเคภารกิจต่อไปก็เป็นการน่าจะไปเอาของมาครับน่าจะไปเอาของมานะ อ๋อของมาวางไว้ตรงนี้เหรอโอเคโอเคได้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  โอเคครับผมเดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวแมคโครรอเลยแมคโครรอจอดรออยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจัดให้เอ้ยเอ้ยเอามันไหลลงทำไมอ่ะ เดี๋ยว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 มันไหลลงทำไมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยดิ เอากดถอยก็ไม่ถอยอะไรวะ โอ้ยหนอกดถอยก็ไม่ถอยอะไรวะ อะไรของพี่แกครับเนี่ยกดถอยไม่ถอยแล้วจะให้ทำไงเนี่ย <laughs> เออเราคือเราบังคับให้มันถอยนะครับแต่ว่ามันไม่ถอย <laughs> เออเออแสดงว่ามันแสดงว่ามันไม่ชอบการบังคับนะสิ ไม่อยากให้เราบังคับผมโดนโดนเราบังคับมานานแล้วนะครับ <laughs> ไม่อยากให้บังคับนะผมเยอะเอ้ยชนโอเคมันแล้วก็เดี๋ยวจะเอาของมาวางไว้ตรงบริเวณนี้ผมเดี๋ยวผมเอารถไอ้นี้ออกไปเลย เอาปึ๊บปังเอาออกมาเลยก็เดี๋ยวเอารถไปใส่แล้วกันนะผมก็รถเราก็อยู่ตรงนี้เออเดี๋ยวเรารถไอ้ลากออกดีกว่ารถลากออกไป เอารถลากไปจอดไว้บริเวณนี้ครับผมก็เดี๋ยวไปเอาเอ่อ อ่าท่อใหญ่ๆมาผมนี่ นะผมเดี๋ยวผมเอาลงเองเลยนะผมใช้แมคโครนี่แหละนะครับผม <laughs> ไอ้ทำไมเราจอดเคนไกลยังมาสงสัยเราต้องได้ขยับมาอีกนะเนี่ย จอดไกลเกินนะผม ไปผมไปครับผมถ้ามีเสียงก็ขอไปทุกคนด้วยนะครับผม ขอให้มันณที่นี้ก็โดยมัวแต่พูดโอ้โหไม่ได้ดูต้นไม้ โอ้โหไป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  ก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะผมก็หน้างานเราก็เอ้ยเอ้ยที่ที่ซื้อของเราก็อยู่ประมาณตรงนี้ครับผม สวัสดีครับนี่ผมเดี๋ยวผมกลับรถก่อนนะครับโอ้แวบกลับรถก่อนกลับรถก่อนแวบอือหือ แวบวืนโอเค ก็จอดประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะค่อยใกล้ๆเนาะ อ้วนใหญ่มากครับทุกคนครับอันใหญ่มาก อันใหญ่จริงๆเอ้ยเราว้าผิดอือ ขอไปทุกคนนะผมว้าผิดว้าผิด เฮ้อนึกว่าจะได้เอาแมคโครลงไง <laughs> นึกว่าจะได้เอาแมคโครยกลงไงเออ เจอยืดออกว่ามันยืดออกยืดออกเออยืดออกไปยืดไป ยืดไป อ๋อโอเคเออโอเค ก็อันใหญ่ๆก็รอดูครับผม อันใหญ่ๆก็รอดูครับผมมันจะพ้นมือแมคโครเราไหม <laughs> ครับโอเคผมมาเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม มาวูโอ้โหอันใหญ่มากครับผมเต็มรถเลยนะอันเดียวเนี่ยโอ้โหสุดยอดมาก เต็มรถเลยครับอันเดียว อืมไปสวัสดีครับพี่แดงครับผมเนี่ยเราแดงเหมือนกันนะครับนี่แดงเหมือนกันเลยนะโอ้โหใหญ่มากครับทุกคนนะมีบันไดมีบันไดข้างในด้วยนะ แล้วแม่งเป็นบันไดนะใครจะกล้าปีนวะ <laughs> เออแล้วเป็นเป็นบันไดด้วยนะครับเออเลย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  แวบเอา ฝนตกเฉยครับผมเอ้า แล้วบ้าบอยอะไรเต็มหมดเลยเนี่ยฮะ อะไรเต็มหมดเลยเนี่ยฮะ โอ้โหเอาแล้วเราจะยกไปยังไงวะ แต่ว่าผมแต่ว่าผมก็อยากทำนะทุกคน <laughs> ผมอยากลองดูว่ามันใช้แมคโครมันจะได้หรือเปล่าอืมเดี๋ยวสงสัยเราต้องย้ายเครนครับผมเพราะว่ามันไกลเกินนะ ต้องย้ายขยับไปอีกสักนิดนึงครับผมไป อูน ขยับมาอีกสักนิดนึงละกันโอเคจอดไว้ตรงนี้ละกัน ไม่รู้จะกางได้หรือเปล่าเพราะว่ามันเอียงเนาะ น่าจะได้อยู่มั้ง ปั๊บโอ้โหง่ายๆเลย <laughs> รถเอียงมากครับทุกคนครับ โอเคเราจะยืดออกแล้วก็ ยืดออกแล้วก็เอาไมโครแตะสักนิดนึงครับผมแตะนิดนึงนะครับ แตะนิดนึงเออยืดไปยืดไป ยืดแล้วผมยืดเลยนะ เนี่ยมันมันกำลังยืดอยู่นะครับมันกำลังยืดอยู่ยืดยืดออกยืดออกยืดออก โอเคนู่นครับเห็นเห็นห่วงไหมเห็นห่วงไหมโอเค อืมประมาณนี้นะผมแล้วก็หย่อนลงผมปึ๊บเนี่ยจึ๊บนะครับผม มาทีนี้แหละเออมันกันเลยผม อ่าเอาแมคโครลุยกันเลยนะดิแมคโครลุยหน่อยดิจะเป็นยังไง ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะมันจะเป็นยังไงเนี่ยเออไม่เคยทำนะไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนนะผมไม่มีใครเขาทำกันด้วยนะครับผมนี่แหละมา จะลองให้ทุกคนดู นะครับผมทำไมมันทำไมมันเปลี่ยนรถไม่ได้อะฮะ เอาทำไมเปลี่ยนรถไม่ได้เดี๋ยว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 เออเดี๋ยวกลับก่อนเออ ทำไมเปลี่ยนรถไม่ได้วะเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อหรือว่าต้องทำภารกิจไปให้หมดวะ เออเปลี่ยนรถไม่ได้ทำไมอ่ะไม่มันนะสิถ้าเปลี่ยนรถไม่ได้อ่ะ มา อันใหญ่นักใช่ไหมอ๋อขากังหันลมใช่ไหมไอ้น้อง <laughs> ขากังหันลมใช่ไหมมานี่มานี่สกิดเบาๆดูดิยื้อจุ๋มโอ้โห สบายครับผมกินกล่อมครับผม สู้เจ้าแคทเราไม่ได้อยู่ดีครับผม <laughs> กินกล่อมเข้าไปเพราะผมบอกเลยว่ากินกล่อมนะแบบนี้ ถ้ามันจะแบบกลมๆแบบนี้นิ่มๆแบบนี้นี่กินกล่อมครับผม โอ้โห โอ้โหมานี่มานี่ไอ้น้อง มันไส้จริงๆเลยงานแบบนี้โคตรชอบนะผมโคตรชอบนะ เอออันใหญ่ใช่ไหมอันใหญ่นักใช่ไหม ได้ข่าวว่าใหญ่เหรอ ใหญ่มาจากไหนครับผม ใหญ่มาจากไหนใหญ่มาจากไหนก็เอาโดนเจ้าแคทอยู่ดี ใหญ่มาจากไหนก็โดนเจ้าแคทอยู่ดีครับผมนะครับยกเว้นที่สูงๆนะครับนี่ งานย้ายนี่งานย้ายนี่เจ้าแคทถนัดครับผม งานย้ายนี่เจ้าแคทถนัดนะครับไป เอ้ยอย่าอย่าไปกดคืนอย่าไปกดคืนโอ้โหสาดเอาขึ้นได้ โอ้โห เสียเสียศูนย์เลยทุกคนนะ เสียศูนย์เลยว่ะทุกคน อุตส่าห์เอาขึ้นได้นะเมื่อกี้นะครับอือ โอเคไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรนะ เออโอเคไม่เป็นไร แล้วพี่แกจะเอ็กซเรย์ทำไมเนี่ยผมไม่ได้กดเอ็กซเรย์ เอออือหือ ว้าโอ้โหไม่ไม่ไหวเลยว่ะ อือหือมานี่มานี่มานี่เออค่อยๆค่อยๆอือตำค่อยๆตำ โอ้ยหนอ โอ้เมื่อกี้มันกำลังดีแล้วเนี่ยเมื่อกี้มันขึ้นไปได้แล้วนะเนี่ยเออขึ้นไปขึ้นไป อ๋อผมขอขับมุมมองด้านในนะผมเพราะว่าจะได้แบบว่าถนัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ขึ้นไปผมขึ้นไปยุบเอ้ยหยุดหยุดหยุดขึ้นไปขึ้นไป ขึ้น ขึ้นไปอ้าว อ๋อมันก็คว่ำลงอยู่ดีครับขึ้นไปขึ้นไปเออนั่นแหละนั่นแหละโอ้ยขึ้นไป ขึ้นไปอือหือ ไม่ได้ว่ะ เออเดี๋ยวเราเข้ามาก่อนโอเคออกไปก่อนออกไปก่อนนะผมออกไปก่อนปื้อแล้วก็เข้ามาใหม่เอาหัวฝั่งหัวเข้ามา ปื้อไปเอียงขึ้นไป ปื้อไปเอียงขึ้นไป ยุบเอ้ยหยุดหยุด โอ้ยไม่ได้อยู่ดี อือหือ โอ้ยเอาไงดีวะป๊าบอือหือเราต้องเอาไปฝั่งนู่นครับผมเอาไปฝั่งนู่นเลยนะ อ่ารู้สึกว่าเลือดเราจะดันไปฝั่งนู้นแล้วก็แล้วก็ค่อยอ่าอันนี้ไป ดันไปนู่นแล้วผมดันไปนู่นครับแล้วก็ ค่อยเอ่อไอ้นี้ไป เออโอ้โหแล้วไอ้ตัวสวิงกับตัวเดินนี่ไม่ balance กันด้วย เออดันไปดันไปเออขึ้นได้ไหมเนี่ยผมแค่จะเอามันขึ้นกองเนี่ยถ้ามันขึ้นไม่ได้ผมก็จะดันไปฝั่งนู้นแล้วก็เออบิดบิดไปเอานะครับ ตึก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 โอเคเดินดันเดินดันไปเลยผมเดินดันไปเลย โอ้ยผมอยากเอาไอ้ตัวนี้เนี่ยเนี่ยอยากอยากล่ำไอ้ตัวเนี้ยได้ไหม เนี่ยเนี่ยอยากล่ำไอ้ตัวเนี้ยเออไอ้ตัวไอ้ใหญ่ๆเนี่ยเอ้ยยิ่งชอบเลยนะผมยิ่งชอบเลยนะไอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ย โอ้โหผมเออผมอยากรู้เหมือนกันว่าเขาใช้รถอะไรย้ายเนาะ รถไอ้รถเราไม่ไม่น่าจะย้ายได้นะครับขนาดไอ้แค่นี้ยังเต็มแล้วเนี่ย ยังเต็มรถแล้วนะครับหืม เอ้ย โหเราตกหลุมอ่ะทุกคน ว้าโอเคดันไปครับผมดันไปนะครับผม แวบดันไปดันไปโอ้โหโอ้โห เออเราดันไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่านะครับ ปึ๊บดันไปฝั่งนู้นเออโอเค อืมดันไปดันไปปึ๊บโอเคเดินไปผมปึ๊บตึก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  ตึกตึกตึกโอเค นะผมเอ้ยเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้สิบนาทีแล้วอ่ะทุกคนเรายังเอาขึ้นไม่ได้เลยนะครับอือ โอ้ไงดีวะไงดีวะ สิบนาทีแล้วนะยังเอาขึ้นไม่ได้เลย เออเดิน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  ไปเทมแม่ไปเทมแม่ตึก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 โอ้โห แม่ เอ้าทำไมมันเดินได้ข้างเดียววะ อืมอ๋อโอเคใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วโอเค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  หวังว่าคงจะได้นะครับหวังว่าคงจะได้นะครับ หวังว่าคงจะได้นะครับอ่าหวังว่าคงจะได้นะครับอึ๊บ โอ้อึ๊บโอ้โหไกลขึ้นแล้วไกลขึ้นแล้วอึ๊บ ขึ้นไป <laughs> อึ๊บขึ้นไปโอ้โหค่ำเลยผมค่ำคาตาเลย อึ๊บโอเค โอ้โห มันยุ่งยากจริงเลยมันเอาขึ้นไม่ได้นะผม เอ่อถ้ามันเอ่อจำใจจริงเราต้องยกนะครับถ้ามันแบบว่าจำใจจริงๆอ่ะเราเราต้องยกนะถ้ามันไม่มีรั้วกั้นมันเสร็จไปนานแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่มีรั้วกั้นนะครับอืมเอามา เดินเดินเดินสู้ก็ได้เออนั่นแหละเออนั่นแหละโอ้โหมันยังกลับมาอีก ไม่ไหวไม่ไหวมาเอาใหม่ดิ เออโอเคโอเคโอเคเออนั่นแหละนั่นแหละโอเคไป ไปดันไปดันไปโอ้โห อืม ดันไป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  <laughs> โอ้ยรถก็ชนครับผม อือโอเคเรียบร้อยครับโอ้โห ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินแต่ว่ามันครับผมแต่ว่ามันนะผมหัวร้อนนิดหน่อยครับผมโอเคผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ